สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากอาจารย์เต้ยและอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่าน ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตาม และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากอาจารย์เต้ยกันก่อนนะคะ งวดวันที่ 17 เดือน 11 2564 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP อาจารย์เต้ยให้ฟัน 5 วิ่งรูด 4 และ 5 เจาะ 2 ตัว 57 59 53 42 48 41 3 ตัว 297 และหมัดเดียว 68 ค่ะสำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากอาจารย์เต้ยนะคะ และอย่าลืมเลขเบิ้ลค่ะ 4455 นะคะ และต่อมาก็จะเป็นแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ งวดวันที่ 17 เดือน 11 2564 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP ค่ะ ให้วิ่งรูด 9 นะคะ เม็ดเดี่ยว 9669 เจาะ 2 ตัว 96 94 46 92 98 93 เจาะ 3 ตัว 964 962 และ 968 ค่ะ แนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะ จากอาจารย์น็อตตี้พารวยและอาจารย์เต้ยค่ะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านเลยนะคะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ